มาซ่อมไมโครเวฟกันครับเพื่อนๆครับ เป็นของ ซัมซุงนะครับ นะครับ รุ่นอะไรเอ่ย ที ดี เอช นะครับ ตัวนี้ยังเป็นระบบ manual อยู่นะครับเพื่อนครับ รหัส เอ็ม หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง เอ็น นะครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้นะครับตั้งเวลา อันนี้อุณหภูมินะครับ ตัวนี้ก็คือตั้งเวลานะเพื่อนครับ อาการที่ได้รับแจ้งก็คือว่ามันมีเสียงดังนะครับ เสียงดังยังไง เดี๋ยวมาดูกันอ่ะ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ อ่ะ ลอง อ่ะหมุน องศาความร้อนไม่ได้มีปัญหานะครับ มีเสียงดังอย่างเดียวผมจะเปิดนะครับ ได้ยินเสียงนะครับ เนี่ยครับ ก็เสียงดังลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ ผมออกดูที่ว่ามันมีอะไรเมื่อกี้เหมือนเหมือนเหมือนมีเสียงช็อต นะครับ เหมือนมีเสียงช็อตนะ เอาใหม่นิดหนึ่งครับ เหมือนมีเสียงช็อตด้วยครับ เนี่ย ตัดไปเลยนะครับ อ่ะมาดู กรณีแบบนี้นะเพื่อนครับ ก็ไขน็อตที่ฝาออกให้หมดนะ ก็แกะออกมานะครับ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนครับ เป็นส่วนของ กระบวนการทำงานต่างๆนี่อะไร โอ้ ขี้แมงสาบนะครับ ไข่แมงสาบ โอ้โหนะ แสดงว่าคือใช้งานอย่างเดียวเลยครับ ไม่ทำความสะอาดนะครับ ดูข้างในนะครับ นี่ครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนครับ ฝุ่นอะไรเต็มเลยนะ นาฬิกา ตัวนี้เป็นตัวปรับอุณหภูมินะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับ สีดำนะครับ เป็นตัวปรับอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ก็เป็น timer นะครับเพื่อนครับ แล้วก็กระดิ่ง นะครับ ชุดตัว หม้อแปลงนะครับ ในงานซัมซุงเลยนะครับ กรณีที่เครื่องทำงานแล้วไม่เกิดความร้อนนะฮะ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนตัวนี้นะเพื่อนครับ มองเห็นไหม นะครับ เปลี่ยนตัวนี้นะครับ นี่ครับ เป็น capacitor นะครับ กี่ไมโครฟารัดอะไรเงี้ยเพื่อนก็ดูตัวเก่าแล้วก็สั่งซื้อใน เน็ตชื่อดังเขาได้นะเพื่อนครับนะฮะกรณีที่เครื่องไม่ติดเลยระบบตัด นะครับมันจะมีฟิวส์อยู่ ตรงนี้นะเพื่อนครับบอร์ดฟิวส์นะเพื่อนครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ แต่ตัวนี้คือเราแก้ปัญหาเสียงดังเมื่อกี้นะครับ เสียงดังเกิดจาก เรื่องของหนึ่งก็คือเฟืองหมุน เฟืองหมุนนั่นก็คือเฟืองหมุนหน้าจานนะครับเพื่อนครับ เฟืองหมุนหน้าจานตัวนี้นะครับ นะครับนี่ครับเฟืองหมุนหน้าจานตัวนี้นะครับเพื่อนครับ นี่ครับ มีปัญหานะครับสองก็คือ อ่าพัดลมนะครับ พัดลมบูทพัดลมตัวนี้นะครับ มีปัญหานะครับ ตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ ในที่นี้ผมก็ตีเป็นพัดลมเดี๋ยวผมจะเอาตัว แผ่น กระจกรองออกไปก่อนครับเพราะเอียงไปเอียงมาแล้วมันจะแตกของเขานะครับ อ่านี่กันเพื่อนครับ เรื่องของพัดลมนะครับผมผมก็ตีเป็นเรื่องของพัดลมเป็นหลักนะเพื่อน นี่ครับเอามือหมุนก็ไม่ค่อยมีเสียงนะเพื่อนครับเห็นไหมครับ ก็ลื่นลื่นลื่นปกตินะครับ ลื่นปกติ แต่ทำไมเสียงดัง นะครับ ผมดูนิดนึงนะครับ เสียงดัง ผมตีเป็นที่พัดลมก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับ เราจะเอาพัดลมออกมาทำความสะอาดเรื่องของบูชก่อนนะครับ เนี่ยก็จะมี มีน็อตอยู่ ด้านหลังนะครับสองตัวนะเพื่อนก็ ใช้คีมหรือว่าใช้ประแจตรงเบอร์ก็ได้ครับแต่ทีนี้ผมไม่มีเบอร์เล็กนะผมก็ใช้คีมจับนะครับ นี่ครับเพื่อนครับ ก็ใช้มือหมุนออกครับ เป็นลักษณะนี้นะครับเพราะว่า ไขควงหัวแฉกมันต้องไปหมุนด้านในครับพอหมุนด้านในแล้วมันจะต้องรื้อหลายอย่างนะครับ ผมก็จะทำในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ถอดตัว เฉพาะใบพัดลมออกมานะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ พัดลมนะเขาก็มีขายนะพัดลมนะครับโอ้โหนี่ครับ ดูไข่ ยังสาบยังอยู่เลยนะครับ นี่ครับ ก็ลื่นนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราถอด ถอดตัว บูทก็ออกมาทำความสะอาดนิดนึงนะเพื่อนครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะถอดออกไปก่อนนะครับเพราะว่าผมตีที่พัดลมนะครับ สีดำ สีดำตัวนี้นะครับจำนะเพื่อนครับเวลาถอดนะครับจำ เพื่อนคนไหนที่เกียจถอดก็ ขี้เกียจถอดเวลาเสียบเพื่อนเห็นไหมครับ อย่างนี้นะเพื่อนครับตัวล็อกตัวนี้มาอยู่ด้านนี้นะเวลาเสียบต้องจำทุกอย่างนะเพื่อนครับ นี่ครับ หัวพลาสติกหักครับเพราะว่ามันกรอบเหลือเกินครับ มันนานหลายปีนะดูแล้วรุ่นนี้ทนนะครับ ทนมากนะอันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่ ลูกค้าเอามาซ่อมนะครับ ยังไม่ได้ ผมจะใช้ ครีมหนักนิดนะครับ เราถอดในส่วนของมอเตอร์ออกมาแล้วนะครับก็จะ มาว่าในเรื่องของส่วนของพัดลมตัวนี้นะเพื่อนครับ แลดูเหมือนหมุนนิ่งนะครับ ก็หมุนน็อตตรงนี้ออกมานะเพื่อนครับ เดี๋ยวผมจะก้มหน้าโทรศัพท์ลงนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็หมุนตรงนี้ออกมานะเพื่อนครับ เดี๋ยวเราจะเช็ค บูทเขานะครับว่า สาเหตุอะไรนะครับที่มัน เสียงดังนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ นี่ครับ ก็คงจะเหมือนกับพัดลมทั่วไปกันเพื่อนครับ ครับ เวลาเรามือหมุนมันไม่ค่อยมีเสียงนะครับแต่พอเวลาเครื่องมันสั่งการทำงานเงี้ยอาจจะมีเสียงอะไรเงี้ย แกะออกมานะครับ เพราะว่าแรแรมันเหนียวไปหมดเลยครับเพื่อนครับ มันเหนียวไปหมดเลยนะครับเหนียวในที่นี้อาจจะเป็นเพราะว่า เนี่ยมันเหนียวไปหมดเลยนะครับ เนี่ย นะครับคราบสกปรกพวกนี้ครับ มาดูบูทหน้านิดนึงครับ นี่ครับ ทำความสะอาดบูทตรงจุดนี้นะครับ นี่ เจอปัญหาตรงนี้นะครับ เนี่ย เริ่มลื่นนะครับเดี๋ยวผมจะลง โซเน็กนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่ตรงจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหนะ น่าจะเกิดจากตรงจุดนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลงน้ำมันนิดนึงครับ เนี่ยให้มันลื่นนิดนึงครับ หัวฉีดผมก็ หายไปนะครับ หลอดจุกหายไปยังไม่หาไม่เจออีก อ่ะน่าจะนิ่งแล้วล่ะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นที่ตรงนี้จริงหรือเปล่านะเป็น เป็นไปอย่างที่ช่างเอกประเมินไว้หรือเปล่านะครับ ประโคมเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวเรื่องของน้ำมันนะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็หมุนน็อตนะครับ ใส่กลับเข้าไปดังเดิมนะครับหน้าหลังจำไว้ด้วยนะครับเมื่อกี้เราถอดออกมายังไงนะครับเพื่อนครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนครับ นี่นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ การจำนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับนะครับ นะครับ ก็ใส่เข้าไปลักษณะนี้นะเพื่อนครับ นี่นะครับ ลองหมุนดูสิครับ อ๋อลืมไปว่าเรายังไม่ได้ล็อกนะครับ หมุนน็อต เดี๋ยวมาดูครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะจริงไหมอยากจริงที่ช่างเอก ประเมินไหมนะครับ ว่า อาการเสียงดังนี้ครับเป็นที่เรื่องของ ฟันเฟืองเรื่องของถาดหมุนเองนะครับ แล้วก็ เรื่องของพัดลมนะ อันนี้คือผมตีเป็นที่พัดลมก่อนนะครับ ถ้าเกิดตัวนี้ไม่หายนะครับ เดี๋ยวเรา จะไปไล่เรื่องของฟันเฟืองครับเพราะว่าการดังแบบนี้คือเป็นเรื่องของระบบการหมุนนะครับ ไม่ได้ดังจากตัวเครื่องการทำงานนะครับ นี่นะครับ หัวฉีดผมหายนะครับ หัวฉีดหาย หมดเลยนะครับ เลยต้อง พยายามทำแบบนี้นะไม่ให้มันโดน อ่ะเลื่อนแล้วนะครับ ลงน้ำมันดูเรียบร้อยหมดนะครับเนี่ย ปั่นเบาๆนะครับ ก็ ลื่นขึ้น นะครับ โอเคทีนี้เราก็จะ นำไปใส่เครื่องแล้วครับเพื่อนๆครับ ก็ไม่ยากครับนำไปใส่เครื่องก็ เหมือนเดิมครับ จะมีน็อต ล็อกตัวนี้นะครับสองตัวมันจะหันตัวนี้ออกมานะเพื่อนครับเมื่อกี้จำนะครับจำยังไง เจ้าสองตัวนี้คือเสียบเข้าตรงจุดนี้นะครับอีกขั้วหนึ่งก็คือเสียบเข้าไป ตรงตรงตรงจุดนี้เลยแบบนี้เลยนะครับเพื่อนครับ อย่างนี้นะครับเพื่อนครับ เอาละครับ ทีนี้ผมก็จะ หมุนก่อนนะครับ ก็ใส่เข้าไป มองเห็นไหมครับน่าจะมองเห็นนะครับ การทำงานนะครับ เพื่อนคนไหนที่จะซ่อมเองนะครับ พื้นฐานนะดู นะครับ มันจะมีหัวน็อตเดิมนะครับแล้วก็ออกมานะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะโผล่มาแล้วครับเราก็ใช้น็อตตัวเดิมนะครับเพื่อนครับ ยึดนะครับ นี่ครับ เอาละครับก็ผมก็ใช้ครีมธรรมดาครับเพราะว่า แรงเหวี่ยงเขาไม่ได้ มากมายอะไรนะครับ มันเป็นประแจเบอร์เล็กนะครับน่าจะประมาณสัก เบอร์ เบอร์หกหรือเบอร์ เจ็ดประมาณนี้ครับ นี่ก็เสียบสายนะครับ สายก็อย่าลืมครับ สายนี้คือก็จะเป็นแบบเดิมนะเดี๋ยวผมจะเอียงขึ้นมานิดนึงนะครับ จังหวะ การเสียบ ให้เพื่อนๆเห็น จังหวะในการเสียบนะครับ ช่องแรกนะครับ เป็นสองสายนะครับ นะครับ สีดำสายเดียวนะครับ ทำไมแรงตึงกว่าเดิม อ๋อไม่ตึง ติดแรงผมเองนะครับ เป็นเสร็จนะครับ นะครับสองสายสายหนึ่งนะอ่ะทีนี้หันกลับด้านก็มาลองเสียงดูครับ จะมีเสียงไหมนะครับ นี่ครับก็หันกลับด้านมานะเดี๋ยวผมจะ ใส่ถาดเข้าไปนะครับเพราะว่า สาเหตุที่ต้องใส่เพราะว่า น้ำหนักของแก้วตัวนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับ การที่เราใส่ตัวนี้เข้าไปมันจะทำให้เรารู้ว่ามันเป็นที่มอเตอร์ตัวไหนนะครับทำให้เกิดเสียงนะครับนี่นะครับ ผมก็จะเอา กาแฟ นะครับ test เรื่องของความร้อนได้เลยเดี๋ยวเอาช้อนสเตนเลสออกก่อนนะครับ วางลงไป ยังไม่เข้าร่องนะครับเนี่ย วางฐานไม่ดีนะครับ สายตา อ๋อผมใส่ล้อผิดกลับด้านนะครับ เนี่ยรุ่นเก่าจะเป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนครับแต่ทนนะครับยอมรับว่าทนนะครับ โอเค ใส่กึ่งกลางอ่ะปิด ก็มาดูครับ ก็จะตั้งไปในโหมดเรื่องของ กาแฟประมาณ สักหนึ่งนาทีฟังเสียงนะครับ ถ้าเกิดยังมีเสียงดังนะครับเพราะว่าเสียงดังมัน มันร้องไปทั่วแล้วเราไม่รู้นะครับว่าเกิดจากตรงจุดไหนนะครับ ตามประสบการณ์ของช่างเอกก็คือตีไปที่พัดลมมันอันดับแรกนะครับของเพื่อนก็แล้วแต่ครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ กรณีที่เสียงดังแบบนี้นะสองก็คือว่า เป็นที่ถาดหมุนตรงจุดนี้นะครับเพื่อนครับพอเป็นชุดฟันเฟืองบางทีเฟืองแตกก็มีเสียงดังได้เหมือนกันนะครับเอา เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กก็ ลองนะครับ นะครับเสียบปลั๊กแล้วนะครับผมเดินเครื่องนะครับว่าจะมีเสียงไหมหนึ่งสองสาม นี่นะครับ เงียบกริบนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะเพื่อนครับ นี่ครับ ทำไมถึงต้อง เดินเครื่องแค่นี้เพราะว่าโทรศัพท์อยู่ไกลกับคลื่นคลื่นการทำงานของระบบไมโครเวฟนะครับมันอันตรายนะครับ โทรศัพท์อาจจะระเบิดได้นะเวลาเพื่อนๆอุ่นอาหารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะพยายาม ออกให้ห่างนะครับ ไมโครเวฟคลื่นคลื่นไมโครเวฟเราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับอันตรายนะครับ แค่นี้ก็น่าจะ มีไออุ่นขึ้นมานะครับ อ่าใช่ครับอุ่น ถือว่า ใช้ได้ครับนะครับสรุปแล้วตัวนี้เป็นที่ อ่าบูทบูทของพัดลมนะครับ การทำงานก็คือเป็นที่บูทของพัดลม ไม่หมุนนะครับอ่าลอง test อีกทีหนึ่งอ่าลดอุณหภูมิลงมา ประมาณนี้นะสักสามร้อยก็ได้นะครับอ่าดู อ่ายังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ อ่าดูอีกอีกรอบนึงนะครับ ว่าจะมีเสียงไหมนะครับ นะครับ นะครับ ไม่มีเสียงแล้วนะครับ อ่า ปิดไปนะครับทำงานปกติทุกอย่างนะครับ ก็ลองทำตามด้วยครับเพื่อนๆครับสำหรับการซ่อมไมโครเวฟมีเสียงดังนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะส่งซ่อมงานอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆก็เข้าไปที่คอมเมนต์ครับทุก คลิปนะครับผมจะลงช่องทางการติดต่อที่คอมเมนต์นะครับเพื่อนเข้าไปได้นะครับจะมีไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เพจ Facebook นะครับช่อง YouTube สองช่องนะครับช่องเอกสารพัดจุดๆกับช่องของเอกเซอร์วิสนะครับก็เข้าไปกดติดตามกดถูกใจกด subscribe ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ